ไม่ได้เชียนใหญ่เนาะ
ร้อยลำเข้าเทียบพูดแล้ว
โอ้โหสวยสดงดงามครับผู้ชมที่ชมอยู่นี่และชมอยู่ทางบ้านครับ
นาแววเขารู้ดีว่ามาจากไหนสี่ลำเนี่ย
เดี๋ยวให้นาแววได้เหลา
เทพประดูรายลู่ที่หนึ่งจากอู่เขียวการช่างทีมงานสทคลองแม่ลาย ลู่ที่สองเพชร คลองลานจากเทศบาลตำบลคลองลานพัฒนาดรวิทยาทัศนไพบูลย์เป็นนายก
ครับ
ลู่ที่สามอบต.หนองทองจากนายกหรือว่าท่านกำนันอดีตเป็นกำนันเดี๋ยวนี้พวกเราเป็นนายกบุญรอดช่อชั้นจากอำเภอไทรงาม ส่วนอีกทีมหนึ่งโกสัมพีนครที่เราไปภาครถไถส่งโดย นายชูชาติ ผู้แก้วนี่นายอำเภอที่ไปเจอกันที่ปล่อยงานรถไถมาแล้วนายอำเภอสุชาติ
อ๋อวันที่14 เมษายนที่ผ่านมา
ครับนายอำเภอชูชาติมาเอง
โอเค
ก็เรียกว่า
วันนี้โกสัมพีนคร
อย่างที่นาแววได้บอกไปหมดแล้วมาจากไหน วันนี้เรามีนักพากย์หญิงมาเสริมนะ น้องนิวเนี่ยไม่ใช่พากย์อย่างเดียวนะ
น้องนิวเนี่ยนะ
ร้องก็เก่งด้วย ร้องไม่ธรรมดาไอ้
นักร้องเสียงทอง
ร้องก็ดีพากย์ก็ดัง
เอาละครับตอนนี้ลงไปเรียบร้อยครับผู้ชมที่ชมอยู่นี่ชมอยู่ทางบ้านครับพี่น้องชาวกำแพงเพชรครับ
ใช่อาจารย์หนุ่ยอย่าคิดอย่างผมเนี่ยทะลึ่ง
มันเป็นของชอบ
เป็นเพชร เมื่อวานนี้ภายในจะได้7ฝีพายตอนนี้มาดู12ฝีพายบ้างครับ
มันเป็น
มาเป็นสี่ลำเลยนะพุทธ
มาเป็นเขาเรียกว่ามา
ขโยง
ขโยงเลยล่ะ
นึกถึงพิษณุโลก
ครับผม
ปีนี้วันแรก
กระเทพประดูหลายถ้าไม่รู้อยู่ตรงไหนพี่น้องต้องไล่ๆไปนะฮะมันจะอยู่ใกล้ ตลิ่งใกล้ภูมิบรรยายครับใส่เสื้อสีขาวนี่ก่อน แล้วจะใส่เสื้อ สีเหลือง2ทีมก็ขยับ1 2ไป
ก็อธิบา
1 2 3
ยให้พี่น้องท่านผู้ชมได้เข้าใจว่าเป็นเรือพื้นบ้านเนี่ยภายในกำแพงเพชร
ครับผม
ตัวเรือนี่จะเอามาจากบ้านตะขวัญก็มี เพราะว่าผมเดินไปดูเจ้านั้นเป็นเพื่อนตะขวัญด้วยบ้านไผ่ตะโพด้วยมาเป็นเขยที่นี่แล้วแปลเรือไผ่ตะโพมาพาย12
อันนี้
ฝีพาย
ครับ
รู้สึกว่าจะเป็นเรือเจ้าท็อปก็มี
โอ้ขอบคุณครับมีเมตตาเอาเสื้อมาให้ผู้บรรยายอีกหนึ่งตัวให้นางครูหนุ่ย
ขอบคุณผู้ใหญ่คเนศหรือว่าผู้ใหญ่เอ็มสงวนทรัพย์
ครับผม
ลงพายหมดแล้ว
เอาละครับ
จะออกแล้ว
ไก่แล้ว
จวนแล้ว มันต้องงี้ทุกว่า
หมดวะ
12 ฝีพายนี่ชิงถ้วยพระราชทานนะขวัญ
ครับสำคัญนะมันเอา
ไม่ธรรมดา
อันนี้เป็นชุดแรกนะฮะวันที่ 12 12 ฝีพายเป็นชุดแรกวันที่2นะครับ
ชุดแรก
แหมใครจะ1 2 3ครับ แล้วมี4ด้วยแถม
สายเอมีอยู่4 ลำแล้วเขาก็ปล่อย4 ลำเลยทีเดียวนี่คือยกสายเลยนะ
และสายบีนะแวว
สายบีจะมีแค่3 ลำสายเอกเทพประดูรายเพชรคลองลานอบต.หนองทองโกสัมพีนคร
ครับผม เตรียมไว้ ครับ
นี่คือสายเอครับ
สายเอครับสายบีเตรียมความพร้อมไว้นะครับ เอาละครับแล้วใครชอบใครรู้ใครหลานใครครับ หมู่บ้านใครตำบลใครก็อยากอภิปตา อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
มาหวัดดีมาข้างหน้าดิขอตกแม่งเมื่อยคอ
เอาสวัสดีครับผม
คอจะหักก็ดิ
ไอ้ตากล้องพิจิตรไม่ใช่แล้วนี่
ไม่เป็นไรหันได้
ตากล้องพิจิตรเนี่ย
เรามาหากันก็ชื่นใจแล้ว ก็สื่อสารมวลชนหลายๆส่วนครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ นะการแข่งขันวันที่2นะแล้วก็วันที่ อาทิตย์ที่2กรกฎาคม2566ครับสนาม นะกำแพงเพชรครับ วันนี้
เสื้อ ขออนุญาตนะเสื้อสวยๆที่เราได้รับแจกกันอยู่เนี่ยผู้ใหญ่เอ็มบอกว่า
ผู้ใหญ่ยังรูป ผู้ใหญ่เอ็มรูปหล่อู้
ผ ใหญ่เอ็มรูปหล่อคนนี้บอกว่าเรามีบูธขายอยู่ที่เรือพันแสงด้วยนะ
อ๋อถ้าใครอยากจะไปสนับสนุนก็เชิญนะฮะพูดคุยถามไทยราคาได้
กราบนมัสการขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุตตรัตโนภาสพระครูหนุ่มเจ้าวาดวัดบางวัดมงคลนิมิตรครับบางเสาธงสมุทรปราการมีน้ำใจ 1,000 บาทออก
มาแล้ว
ลุยกันมาเป็นขยงอาจารย์หนุ่ยเอ้ยต่างคนต่างผายต่างคนต่างบนต่างคนต่างเบียดตอนนี้น้าแววได้รับความเมตตาจากพวกเราทีมงานหลวงพ่อพระครูหนุ่มพระครูสุตตารัตโนภาสหรือว่าเจ้าหลวงพ่อเจ้าวาดวัดมงคลนิมิตนั้นมอบมาให้ 1,000 บาทแต่ไอ้เหลือ4 ลำนี้ลุยกันมาลุยกันมากระจุยกระจา
เอาละเว้ยกระจุยกระจายกระเจิดกระเจิงใครดีใครอยู่ใครบดใครไปดูกันเอาละครับอันดับ1
ย
2 3 4ดูกันไปอันดับ1แน่นอนเอาละเว้ยว่าแล้วประดูลายใส่เสื้ออยู่ที่ผู้บรรยายเนี่ยประดูลายดูไม่น่าเป็นห่วงมาดูของหลานมาดูของหลานแล้วติดตามไปด้วยน้องทองโกนตาพีดูกันต่อไปแล้วเข้าเส้น ไทย
ไม่แน่ไม่แน่1-2นี่ยังมองไม่ชัดนะ
เอา ผู้การไพฑูรย์เอารายชื่อมา
แต่ที่แน่ๆอาจารย์ขวัญทองฝากไว้
ว่า
ถ้าถูกใจตบมือ
แม่เดี๋ยวดูลุ้นลูกที่หนึ่งเนี่ยเดี่ยวถือท้ายนี่เขาเรียกว่าเดี่ยวประดูลาย
โอ้โห ร้ายกาจ
แล้วลายจริงๆหัวลายขี้เสือและเพื่อนฉัน
เมื่อกี้นี้ต้องขออนุญาต เข้าเทียบทุนแล้ว แดง สิงห์ลำน้ำ น้ำเงินเจ้าแม่ทุ่งทอง
จับให้ครบ3นิดนึง
ตรงกลางตรงกลาง
ผู้ชมถามมาจากทางบ้านมันมีแค่2ลำ
เอา
ขยับให้ครบ3นิดนึง
ฝั่งอนนริมสุด วังทองสิงห์นาวานายกหนึ่ง หรือว่าท่านนายกเจ้าของฟิตเฟ่ เจ้าของเรือวังทองกระทันวัดสันครับชูเฉลิมครับ
ถูกต้อง
ข้อมูล
ส่วนสิงห์ลำน้ำนายกโสภาวันนี้ให้นามสกุลแล้วสันแดงจากอำเภอคลองขลุง
ครับผม แล้วถ้า พูดถึงนายกหนึ่งก็นาแววยังไงก็เมื่อคืนนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับน้ำจิ้มแซ่บเวอร์แม่รสชาติเด็ดครับเราบอกว่าแม่ชิมแล้วอยากจะซื้อกลับไปที่บ้านเลยครับไม่ต้องทำเลยครับเปิดกินได้เลย
ครับผม ครับ
ก็ต้องขอบคุณในความเมตตาของท่านนะสจ.กมลศิลป์เมืองแล้วก็ท่านนายกหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็แม่เมื่อคืนก็หมดพอดีครับถือว่าทุกอย่างพอดีครับเนื้อ4 โล จากฟาร์มตรงๆจากฟาร์มครับ นาแววพูดไม่ได้เพราะว่านาแววไม่ได้กินครับ เขียวไม่ไหวครับ
ปีที่แล้วนี่เรือจากอำเภอลานกระบือเป็นแชมป์เข้าไว้นะครับ ประเภท12 ฝีพาย
อาทิตย์เอ้ยพ่อไม่มีรูปภาพนิ่งโพสเลยว่ะมาสักภาพดิวะ ไม่มีเลยพ่อวันนี้เมื่อวานก็ไม่มี
ภาพเคลื่อนไหวไม่มีมี3 ลำแล้ว3 ลำแล้ว
รบกวนอาทิตย์มันละมาไม่ได้อีก
ที่รูปหล่อละมาเดี๋ยวกล้องล้มเลยครับผู้ชมกำลังชมภาพจากฝีมือท่านนะฮะ
กำลังตัด ใช่ สามลำรอยหน้า ลอยตาเรียงหน้ากันเขาแล้ว
ครับผม
ครับภาพชัดๆจาก FC แฟนเรือยาวครับ
ใช่
มอบให้กับผู้ชมครับ
ทิปเคเบิลด้วย
ในกลุ่มนี้ยังมีสิงห์ มีเจ้าแม่ทุ่งทองจาก สายทองเนาะอำเภอสายทองปีที่แล้วนี่หนองหลวงเจ้านาวาลานกระบือเป็นแชมป์สิงห์สายทองจากอำเภอสายทองเป็นรองแชมป์เรือเทพนิมิตจากอำเภอบึงสามัคคีได้รองแชมป์และเรือผู้ว่าชาวลิตแสงอุทัยได้อันดับ4ไป
ร่องน้ำในกวนไปกวนมาสิงห์ลำน้ำ แต่ไม่เคยกวนบาทาใครเพราะเป็นเรือที่มีมารยาท
ฮะ ถูกต้อง
กวนไม้ออก
ไม่ได้
ใจไหวตาตากันมาสามกลุ่มสามมุมอยู่ร่องน้ำในร่องน้ำในสิงห์ลำน้ำร่องน้ำกลางเจ้าแม่ทุ่งทองร่องน้ำริมฝั่งโน้นหวังทองสิงห์นาวาเรือนายกหนึ่งไล่บทไล่เบียดต่างคนต่างบทต่างคนต่างเบียดสิงห์ลำน้ำทำท่าจะลอยหน้าแต่หมาไม่ได้เว้ยเพราะไว้สามลำมันดึงมันลังกันอยู่ดูตอนต่อไป
เอาละเว้ยเลี้ยงหน้ามาเลยขั้นตอนต่อไปไข่แน่ไข่มาไข่แน่ไข่มาตะกดตักอัดตะกดตักปัดสิงห์ลำน้ำว่าไงสิงห์ลำน้ำทำท่าเหลื่อมน้ำจะเป็น1 2 3 4หรือเปล่าแม่ทองแม่ทุ่งทองอยู่กลางเอาละเว้ยว่าทุ่งทองอยู่กลางเอาเลยสิงห์นาวาว่าไงสิงห์นาวาสิงห์นาวาช็อตสิงห์นาวาช็อตตอนนี้เอาละเว้ยสิงห์ลำน้ำหนีสิงห์ลำน้ำหนีเข้า
เส้น
เส้นชัย
ไทย
แม่
อันดับที่หนึ่ง สิงห์ลำน้ำ อันดับที่สองแม่ทุ่งทองอันดับที่สามวังทองสิงห์นาวาชัดเจนครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณขอบคุณ